มาแรงแซงทุกคน หนุ่มคนนี้ขึ้นแท่นซุปตาหลังไอจีทะลุ 18 ล้าน เป็นอีกหนึ่งนักแสดงระดับซุปตาแถวหน้าของเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับไบร์ท วชิรวิชญ์ต้องบอกเลยว่าในตอนนี้ทั้งงานซีรีส์ ภาพยนตร์พรีเซนเตอร์ต่างรุมจีบ โกอินเตอร์ระดับโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และล่าสุดวันที่ 21 เมษายน อินสตาแกรมของไบร์ทมียอดผู้ติดตามทะลุ 18 ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วขึ้นเป็นเบอร์หนึ่ง นักแสดงของเมืองไทยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใหม่ดาวิกา ยอดการติดตามอยู่ที่ 17,135,839 อ้ำพัชราภา ยอดการติดตามอยู่ที่ 14,951,414 วินเมธวินโอภาสเอี่ยมขจร ยอดการติดตามอยู่ที่ 14,139,810 ยาย่าอุรัสยา ยอดการติดตามอยู่ที่ 12,010,923